ม่วงลายนะครับ ตอนนี้สกอร์ครึ่งเวลาแรกก็ยังเสมอกันอยู่ 0-0 นะครับผัดกันลุกผัดกันรับสูสีนะครับคู่นี้ จาก ตัวผู้เล่นก็สูสีจากฝีเท้าก็สูสี ใครจะมีโอกาสได้จังหวะนะครับดีๆ นะครับ ก็ ทำ สกอร์ได้ก็น่าจะเป็นผู้ชนะ ถ้าเสมอในเวลาเราจะชิงด้วยการดวลจุดโทษเลยนะครับ ไม่ต่อเวลานะครับ ไม่ต่อเวลาดังนั้นก็ขอแจ้ง
ถ้าอยากเป็นแชมป์นะ ใส่ให้เต็มอย่าไปยอม นะสู้เต็มที่ อย่าไปกลัวเขานะเต็มที่ช่วยกัน
คนเหล่นะคะ
ครับก็เปลี่ยนแดนนะครับ ม่วงลายก็อยู่ทางทิศตะวันตก
กีฬาของคุณครูเรานะครับเบสิกที่ระดับทีมจังหวัดนะครับของคุณครู เราที่เล่นหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณครูทองยศ นักฟุตบอลระดับเขตเลยนะครับท่านคุณครูทองยศครูโมเนี่ยครับครูกุ้งอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเห็นลีลาการเล่นแล้ว ป่ะ ไปเตะอยู่พรีเมียร์ลีกก็ได้คนได้เนี่ยเดี๋ยวรอชมคู่ต่อไปนะครับ
ตอนนี้กรรมการก็เช็คความพร้อมนักกีฬาแต่ละจุดนะครับ พร้อมให้สัญญาณเริ่มแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ ยิงไกลเดี๋ยวครับพวกนี้โอ้ไม่ตรงกรอบ ทักทายนะครับ มีหลายครั้งหลายคราวที่
มาเก้าอี้ให้เนี่ยเด้อ
เริ่มเล่นนี่ตั้งเตะแล้วก็เข้าประตูเลย ก็มีโอกาสมีจังหวะ
มันซูมอะไร
ผู้รักษาประตู แต่ลูกนี้ ไม่ตรงกรอบ ของหลังม่วงลายเบอร์ 5นะครับ ก็จับลูกบอลมาตั้งเตะในเส้น ประตู
ท่านอาจารย์ทวินนะครับก็เป็นครูกีฬานะครับที่ชื่นชอบกีฬามาโดยตลอดถ้ายุคเก่าๆเนี่ยก็จะมีคนหนึ่งคุณครูสุภาพอ่อนเวียงนะครับท่านเก่งมากเลยนะครับในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการจัดการแข่งขันตะกร้อเนี่ยท่านสุดยอดนะครับ เสียดายท่านไปเร็วไปนิดหนึ่งนะครับ มาแล้วโคกองบุกหนักแล้วว่าไงโคกองยิง ปอถกเมื่อกี้นี่ เอาแต่ออฟไซด์ก่อนไปแล้วถ้าเข้าก็ไม่ได้เป็นลูกออฟไซด์นะครับลูกล้ำหน้านะครับ คุณครูโมทางด้านนู้นยกธงค้างไว้ละตอนนี้ ดูธงด้วยนะลูกม่วงลาย ลูกยิงเมื่อกี้นี่คมมากนะครับแต่ประตูนี่ ถูกจองตัวโดยลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับประตูเมื่อกี้นี่ ครับดูเสื้อก็รู้นะครับว่าตอนนี้เอาแมนยูทั้งทีมลงมานะครับ แต่โคกกล่องเลยครับไม่น้อยหน้านะครับเอาป.3 ลงมารู้สึกว่าจะ2คนใช่ไหมครับอาจารย์ทวิน2คนนะครับป.3 อนาคตไกลนะครับถ้าขี่เครื่องบินนี่แห้งไปไกลกว่าเก่า
อยาก ไปหาหลินไป อันนี้ไปจ้ะอยากนั่งนำ ไม่หวีไหม เก่งซ่าจังนะ อยากใส่แว่นตาเลย เป็นอย่าง เสียตา มันตาดับอ่ะ ไปหาไปแต่ว่าไป
หมดครึ่งหลังเนี่ยนะครับถ้ายังเสมอ 0-0 ยิงลูกโทษทันทีนะครับ ปีนี้ท่านพอจินตนานะครับกับทีมงานของคณะครูโรงเรียนบ้านหนองมะเกลือจัดยิ่งใหญ่นะครับ
คนหนึ่งอ่ะ
ปีหน้าเดี๋ยวว่าท่านว่าจะเป็นเจ้าภาพอีกรอบหนึ่งว่าเนี่ย
ไหลใจไม่ไหว
เอามาแล้วมาแล้วโอ้โอ้เกือบนะครับ ดีแต่ประตูเร็วไปนิดหนึ่ง12 12ของกองยิง8ลากลบ8ยิงแล้วครับโอ้โหว่าไงครับ ว่าไงครับว่าไงอ๋อยดูด้านนู้นมีธงขึ้นครับมีธงขึ้น มีธงขึ้นนะครับ ไม่ได้นะครับลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้านะครับแต่ประตูเจ็บนะครับตอนนี้โค้ชครับโค้ช
เตะเอิกบ่ได้ ลูกบ่ได้ ลูกบ่ได้
ม่วงลายครับวิ่งด้วยครับกุ้งอ้าว
ว่าน้ำเมียกะ
เบอร์เก้าครับเนี่ย ทีมจังหวัดนะครับเบอร์9 เนี่ยครับดาวยิงจังหวัดสกลนคร
เตะเอิก
ครูติ่งนี่ทีมบีนะครับทีมครูติ่งเยี่ยมลงนะครับครูต่อไป
เพื่อมันมี
เอาเป็นผู้รักษาประตูจองไว้ก่อนนะครับ เพื่อนจองตำแหน่งผู้รักษาประตู
เสือกตับหัว เตะเตะเตะเอิกได้เมื่อกี้เนี่ย
คือจองหลายคนใช่ไหม ต้องเจ้าสลากเด้อประตูดิ
เตะเอิก ก็สิบ่ได้ให้เบิ่งเด้อ
ปีหน้ามีครับตะกร้อนะครับปีหน้าปีนี้หมดทันแล้วปี เตรียมไม่ทันนะครับ ครับปีหน้าน่าจะมีตะกร้อมีเปตองด้วยยิ่งได้นะครับยังได้เลยนะครับ
<laughs> บ่ได้ ไม่ได้จ้อย คนเนี้ยเราตัวเตี้ยๆจะมีแต่คนเก่ง เหมือนกูเห็นเตะตัวเองอะเตะบอลมันปิ้ว
ยังเสมอ 0-0 นะครับ หมดเวลาเลยยิงลูกโทษทันทีด้วยนี่
เบิกไว้เนี่ยกว่า
ม่วงลายเบอร์6ทุ่มให้เพื่อน เบอร์5เปิดไปเบอร์6อยู่พี่เนาะโอ้6กล่องสกัดออกมาเบอร์3ว่าไงไม่ทันม่วงลาย
ไม่ลืม ก้าวเก่งจังเลยค่ะ เสี่ยวกูคือเก่งเลย
โคกล่องได้ทุ่มครับ ทางด้านปีกขวาทุ่มไปทุ่มไกลไปเพื่อน ไม่ผ่านกองหลัง
ไก่ทำไม
ม่วงลาย เบอร์10ลากแล้วลากแล้วว่าไงหลุดเดียวไปแล้วเรียบร้อยไหม อ้าวเรียบร้อยไหมครับกรรมการชี้ไปที่กลางแล้วครับตอนนี้ โคกองนำไปแล้ว1-0นะครับตอนนี้นะครับ1-0แล้ว ครูเกียรติครับครูเกียรติครับลงไปดูด้วยนะครับ
แชมบอม
มักอันนี้ก็ว่า
เอาวันไหนนะ เอาวันไหนนะ
หลังจากหมดคู่นี้นะครับเราก็จะเป็นคู่พิเศษนะครับให้นักเรียนได้ชมว่าคุณครูแต่ละท่านทักษะการเล่นกีฬาเป็นยังไงนะครับท่านพอทวีเดชนี่เป็นจอมลากเลื้อยเลยนะครับ เป็นกัปตันทีม A นะครับท่านพอทวีเดชแสนชนจากโรงเรียนบ้านโคกล่องนะครับซึ่งในทีม A ก็จะมีครูกุ้งนะครับครูบอลครูเกียรติครูสุรทิน ครูวันชัยนะครับคุณอานนท์คุณต้อมคุณเนนะครับครูวิทูลคุณติ๊กคุณหนุ่มครูชานนท์นะครับ ส่วนทีม B นะครับก็จะมีท่านพอวุฒิศักดิ์บุญยืนนะครับ จากโรงเรียนโคกสูงเป็นกัปตันทีมนะครับมีครูโมนะครับครูวิสรุตนะครับครูโดนะครับครูทองยศคุณเทวาครูไมตรีครูนนท์ครูวิรุธบุญยงครูบอมนะครับคุณต้นนะครับครูกฤษดาและก็ครูสลายุทธนะครับ ทั้งสองทีมเตรียมตัวด้วยนะครับหมดครึ่ง หลังตรงนี้ปั๊บลงสนามทันที